สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน Aksorn on learn ในคาบที่แล้วเนี่ยครูแนนจบไปด้วยให้ทุกคนลองไปอ่านล่วงหน้าหรือว่าถ้าใครมีเวลาว่างก็ฝึกทำโจทย์ปัญหาการหารไปใช่ไหมคะมีใครได้ทำมาไหมเอ่ย ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกทำไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้เราจะทำโจทย์ปัญหาการหารนะซึ่งจะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .4 เล่ม1ของ aksorn นะคะนักเรียนให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า 74 นะคะ หน้า 74 คำสั่งให้ทำอะไรเอ่ยเขาบอกว่าให้วิเคราะห์โจทย์แสดงวิธีทำและแสดงความสมเหตุสมผลของคำตอบจากโจทย์ปัญหาต่อไปนี้เราก็มาเริ่มที่ข้อ 1 กันเลยค่ะ ข้อ 1 เนาะนักเรียนจะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจกันก่อนนะ เรามาเริ่มอ่านไปพร้อมๆกันนะคะครูมีลูกชุบจำนวน 1,480 ชิ้นแจกให้นักเรียน 5 ห้องห้องละเท่าๆกัน ถ้านักเรียนเจอคำว่าแบ่งออกเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันจะคิดถึงอะไรทันทีคิดถึงการหารนะ แต่ละห้องมีนักเรียน 37 คนนักเรียนแต่ละคนจะได้รับลูกชุบคนละกี่ชิ้นนะคะเราก็เริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 กันก่อนก็คือการวิเคราะห์โจทย์นะคะสำหรับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างคะ ครูเนาะครูมีลูกชุบ มีกี่ลูกคะ 1,480 ชิ้น มีอะไรอีกไหม แจกให้นักเรียน กี่ห้องคะ 5 ห้อง แต่ละห้องมีนักเรียนกี่คน แต่ละห้องมี นักเรียน 37 คนนะคะ คุณดันตกไปคำหนึ่งเนาะห้องละเท่าๆกัน โอเค แล้วสิ่งที่โจทย์ถามมีอะไรบ้างคะ นักเรียน แต่ละคน จะได้รับ ลูกชุบคนละกี่ชิ้น นะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่1เนาะและทีนี้สำหรับการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา จากโจทย์เนี่ยเราต้องการทราบว่านักเรียน1คนจะได้รับลูกชุบคนละกี่ชิ้นใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเราทราบหรือยังคะว่าใน1ห้องเนี่ย คุณครูจะแบ่งลูกชุบให้กี่ชิ้น ยังไม่ทราบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะแบ่งออกเป็น2ขั้นตอนนะ โดยที่ในขั้นแรกเนี่ยเราจะหาก่อนว่า 1 ห้องเรียนเนี่ยได้รับลูกชุบจากคุณครูเนี่ยห้องละกี่ชิ้นนะคะเราก็เริ่มสร้างแผนภาพกันเลย ครูแนนก็สร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากยาวๆขึ้นมา1อันนะคะอันนี้แทนอะไรคะนักเรียนแทนจำนวนลูกชุบเนาะ มีกี่ลูกคะ 1,480 ชิ้นนะแล้วก็ในสี่เหลี่ยมที่คุณแนนเพิ่งสร้างเนี่ยคุณแนนจะแบ่งออกเป็นกี่ส่วน เราต้องการแบ่งให้นักเรียนกี่ห้อง5ห้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งออกเป็น5ส่วนเนาะ1 2 3สร้างเพิ่มมากัน และทีนี้เราทราบไหมคะว่าใน1ช่องเล็กๆตรงนี้ก็คือลูกชุบกี่ลูกไม่ทราบนะคะก็จะใส่เป็นเครื่องหมายคำถามไว้เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่1เนี่ยถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทราบว่าอ๋อใน1ห้องเรียนเนี่ยจะได้รับลูกชุบเท่านี้ชิ้น นะคะแล้วต่อมาขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่2ก็จะหาสิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือนักเรียนแต่ละคนจะได้รับ ลูกชุบคนละกี่ชิ้นคุณแอนก็เหมือนเดิมสร้างกล่องขึ้นมา1กล่อง อันนี้แทนอะไรคะ แทนลูกชุบที่ใน1ห้องเรียนได้รับใช่ไหมคะซึ่งเรารู้ไหม ไม่รู้ เราไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เนาะใน1ห้อง แล้วทีนี้ใน สี่เหลี่ยมสีชมพูตรงนี้คุณแอนต้องแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ คุณแอนต้องแบ่งให้นักเรียน37คนใช่ไหมเพราะว่าใน1ห้องเรียนมี37คนก็คือคุณแอนต้องแบ่งออกเป็น37ส่วนนั่นเอง จริงๆก็เยอะมากเลยเนาะเพราะฉะนั้นคุณแอนแบบเขียนเป็นหัวลูกศรแบบนี้แล้วกัน ว่ามีทั้งหมด37ช่องนะคะแล้วแต่ละช่องเล็กๆนี้เราทราบหรือยังว่านักเรียน1คนได้รับลูกชิ้นกี่ลูกไม่รู้นะคะติดไว้ค่ะติดเป็นเครื่องหมายคำถามไว้แล้วเราจะมาหากัน ทีนี้ก็มาเริ่มกันเลย เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะข้อนี้มี2ขั้นตอนเพราะฉะนั้นจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ขั้นตอนที่1ก่อนขั้นตอนที่1เนี่ย เราเอา จำนวนลูกชุบที่คุณครูมีใช่ไหมคะคุณครูแบ่งให้นักเรียนกี่ห้อง5ห้องก็ต้องเอาจำนวนลูกชิ้นหารด้วยจำนวนห้องก็จะออกมาเป็นจำนวนลูกชุบที่แต่ละห้องเรียนได้รับใช่ไหมคะจากนั้นเราต้องการทราบว่า แล้วนักเรียน1คนเนี่ยจะได้รับลูกชุบกี่ลูกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะหารด้วย37เพราะว่า ใน1ห้องเรียนจะมีนักเรียนอยู่37คนเนาะ เรียบร้อยเราก็เริ่มที่ขั้นตอนที่1กันก่อนครูมีลูกชุบอยู่เท่าไหร่คะ 1,480 ชิ้นนะคะแจกให้นักเรียนกี่ห้องคะ5ห้องเนาะ แต่ละห้องจะได้ลูกชุบจำนวนเท่าไหร่นักเรียนก็หารเลขออกมานะคะ โอเคไหม และทีนี้ ถ้าทุกคน ไปหารเลขเนาะโดยใช้การหารยาวหรือการหารสั้นก็ได้นะคะซึ่งอันนี้คุณแอนใช้เป็นหารสั้นเนาะขอโทษตรงนี้นะ 1,480 นะคะ หารด้วย 5 ก็เริ่มที่หลักทางซ้ายมือคือเลข 1 ซึ่ง 5 หาร 1 ไม่ได้ก็จะขยับมาเป็น 14 นะคะ 5 คูณอะไรเอ่ยได้ใกล้ 14 ที่สุด5 คูณ 2 เป็น 14 ใช่ไหมคะ5 คูณ 2 เป็น 10 นะคะแล้วจากนั้นเอา 14 ลบ 10 เนาะได้เท่าไหร่คะ ได้ 4 นะคุณแอนแอบทด 4 เล็กๆตรงนี้นะคะแล้วถัดมาเราก็จะมาดู 5 หาร 48 นะคะซึ่ง 5 คูณอะไรได้ใกล้ 48 ที่สุดคะ 5 คูณ 9 ใช่ไหมคะเพราะว่า 5 คูณ 9 ได้ 45 แล้ว 48 ลบ 45 ได้ 3คุณแอนเขียน 3 เล็กๆตรงนี้ และสุดท้ายค่ะเราก็จะมาดู 30 ซึ่ง 5 หาร 30 ได้เท่าไหร่ 5 คูณ 6 ใช่ไหมคะได้ 30 เราก็ใส่ 6 ตรงนี้แสดงว่า แต่ละห้องจะได้ลูกชุบจำนวน 296 ชิ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาต่อในขั้นตอนที่ 2 เราทราบแล้วว่าแต่ละห้องเนี่ยจะได้รับลูกชุบจากคุณครูห้องละ 296 ชิ้น แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยมีนักเรียนอยู่ 37 คนนะคะ นักเรียนแต่ละคนจะได้รับลูกชุบคนละกี่ชิ้น นักเรียนก็เอาจำนวนลูกชุบหารด้วยจำนวนนักเรียนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหาว่านักเรียนแต่ละคนจะได้รับลูกชุบคนละกี่ชิ้นนะคะ นักเรียนก็เอาอะไรเอ่ย 296 หารด้วย 37 ใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนสามารถใช้การหารยาวช่วยได้นะ แต่ว่าครูแนนไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ก็จะได้ผลหารเท่ากับ 8 ชิ้นนะคะ เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็จะต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะ ซึ่งในข้อนี้เราทำไป 2 ขั้นตอนนะคะ เราก็จะต้องตรวจสอบคำตอบของทั้ง 2 ขั้นตอน โดยเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันก่อนนะ ขั้นตอนแรกผลหารของเราเป็นเท่าไหร่จำได้ไหมคะ ขั้นตอนแรกผลหารคือ 296 นะ ก็จะได้เป็น 296 คูณตัวหารตัวหารคือ 5 นะคะ ถ้าเราคูณกันเนาะเราก็จะได้ว่ามันเนี่ยเท่ากับตัวตั้งพอดี แสดงว่าคำตอบในขั้นตอนแรกถูกต้องนะคะ ถ้าตรงนี้ใครทำขั้นตอนแรกไม่ถูกนะ ขั้นตอนที่ 2 มันจะผิดไปด้วยนะคะ นักเรียน เพราะฉะนั้นต้องระวังระวังนิดนึงนะ และเราก็จะมาตรวจสอบคำตอบของขั้นตอนที่ 2 ซึ่งขั้นตอนที่ 2 ผลหารเมื่อสักครู่เลยได้เท่ากับ 8 นะคะ ก็จะเป็น 8 คูณตัวหารก็คือ 37 นะคะ คูณไปก็จะได้เท่ากับ 296 ซึ่งเท่ากับตัวตั้งพอดี แสดงว่าคำตอบจากทั้ง2ขั้นตอนของเราเนี่ยถูกต้องนะคะ เราไปดูข้อ2ใหญ่กันต่อนะข้อข้างล่างนะคะ ข้อนี้นะโจทย์ยาวนิดนึงนักเรียนจะต้องตั้งใจอ่านนะ ช่างทาสีบ้านนะคะทากี่หลัง3หลังในเวลา216ชั่วโมง อยากทราบว่าช่างทาสีต้องใช้เวลาทาสีบ้านเฉลี่ยหลังละกี่ชั่วโมง และถ้าบ้านแต่ละหลังใช้เวลาในการทาสี12วันแล้วช่างทาสีต้องใช้เวลาทาสีบ้านวันละกี่ชั่วโมงนะคะถ้านักเรียนอ่านโจทย์เข้าใจเนี่ยข้อนี้ประกอบไปด้วยกี่คำถามคะ มีอยู่2คำถามนะคำถามแรกก็คือทาสีบ้านเฉลี่ยหลังละกี่ชั่วโมงอีกคำถามหนึ่งก็คือทาสีบ้านวันละกี่ชั่วโมงซึ่งนักเรียนจะต้องตอบคำถามให้ครบนะคะแล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างเริ่มจากอันแรกก็คือมีบ้านกี่หลังมีบ้าน3หลังเนาะ ทาสีบ้าน3หลังนะคะ ในเวลากี่ชั่วโมง ในเวลา216ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อยากทราบว่าอะไรเอ่ยอยากทราบว่าคำถามที่1ก็คือ ทาสีบ้าน เฉลี่ย หลังละกี่ชั่วโมง อันนี้คือคำถามที่1เนาะแล้วโจทย์กำหนดอะไรมาให้อีกไหมคะ มีอีกเนาะมีข้อมูลอีกนิดนึงก็คือถ้าบ้านแต่ละหลังใช้เวลาในการทาสี12วันนะคะ แล้วก็บ้าน แต่ละหลัง ใช้เวลา ในการทาสี12วัน แล้วก็อีกหนึ่งคำถามก็คือ ทาสีบ้าน วันละ กี่ชั่วโมง เรียบร้อยนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามนะคะแล้วเราก็จะมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันเนาะ สำหรับข้อนี้นะคะคุณแอนก็จะแบ่งออกเป็น2ขั้นตอนเนาะขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะมาหากันก่อนว่า ทาสีบ้านใน1หลังเนี่ยจะเฉลี่ยใช้หลังละกี่ชั่วโมงนะคะขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่1คุณแอนก็จะสร้าง สี่เหลี่ยมมุมฉากยาวๆขึ้นมา1อันนะคะอันนี้แทนอะไรคะนักเรียน อันนี้แทนเวลาที่ช่างใช้ทาสีบ้านทั้งหมดใช้เวลาไปกี่ชั่วโมง216ชั่วโมงเนาะ ใช้เวลาทาสี216ชั่วโมงนะคะ แล้วก็คุณแอนจะแบ่งออกเป็นส่วนเล็กๆกี่ส่วน แบ่งออกเป็น3ส่วนใช่ไหมเพราะว่ามีบ้านกี่หลังมีบ้าน3หลังนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันเนาะ และทีนี้ แสดงว่าใน1ช่องเล็กๆนี้แทนอะไรคะ แทนเวลาชั่วโมงที่ใช้ ทาบ้าน1หลังใช่ไหม เรายังไม่รู้เราก็ติดเป็นเครื่องหมายคำถามไว้ก่อน อันนี้คือขั้นตอนที่1นะคะ เรามาต่อกันที่ขั้นตอนที่2 ขั้นตอนที่2จะหาอะไรเอ่ย จะหาว่าทาสีบ้านวันละกี่ชั่วโมงนะคะ เพราะงั้นคุณแอนก็จะ สร้างกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมา1กล่องก่อน นะคะ กล่องนี้แทนอะไรคะ แทนจำนวนชั่วโมงที่ทาสีบ้าน1หลังใช่ไหมคะ ซึ่งเรารู้หรือยัง เราไม่รู้เนาะ เราจะต้องทำขั้นตอนที่1ให้เสร็จก่อนนะคะ คุณแอนจะเขียนเป็นบ้าน1หลัง ใช้เวลา ทาสี จากขั้นตอนที่1เราจะทราบใช่ไหมคะว่าบ้าน1หลังใช้เวลาทาสีกี่ชั่วโมง แต่ว่าเรายังไม่ทราบเพราะคุณแอนติดเป็นเครื่องหมายคำถามก่อน เนาะ แล้วก็โจทย์บอกว่าบ้านแต่ละหลังใช้เวลาในการทาสีกี่วันเอ่ย 12 วันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในแท่งสี่เหลี่ยมสีชมพูเนี่ยคุณแอนจะต้องแบ่งออกเป็น 12 ส่วนนะคะ คุณแอนก็แบ่งไป ก็ใช้เป็นหัวลูกศรแบบนี้เนาะ บอกว่ามีทั้งหมด 12 นะคะ 12 ส่วน ซึ่งเราก็รู้หรือยังว่าส่วนเล็กๆตรงนี้แทนเวลากี่ชั่วโมง ไม่ทราบใช่ไหมคะ ก็ติดเป็นเครื่องหมายคำถามไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาหากันนะคะ เพราะฉะนั้นจากแผนภาพทั้งขั้นตอนที่1แล้วก็ขั้นตอนที่2เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงเอ่ย ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะเอาเวลาชั่วโมงทั้งหมดก็คือ216หารด้วยจำนวนบ้านใช่ไหมคะ ก็คือหารด้วย3เนาะ เราก็จะทราบว่าอ๋อบ้านหนึ่งหลังเนี่ยใช้เวลาทาสีเท่านี้ชั่วโมงนะ แต่ว่าเราทาทั้งหมดกี่วันคะ เราทา12วันเนาะ เราก็ต้องหารด้วย12นะคะ เรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็จะมาเริ่มการแก้ปัญหากัน เริ่มที่ขั้นตอนที่1กันก่อน ซึ่งขั้นตอนที่1เนี่ย เราก็เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก่อน อย่างแรกก็คือในเวลา216ชั่วโมงใช่ไหมคะ ช่างต้องการทาสีบ้านกี่หลัง 3 หลัง เพราะฉะนั้นช่างทาสีเนี่ยต้องใช้เวลาทาสีบ้านเฉลี่ยหลังละเท่าไหร่คะ เราก็เอา216หารด้วย3นะ จุดนี้นักเรียนสามารถใช้การหารสั้นหรือหารยาวช่วยได้นะ คุณแอนอาจจะไม่ได้แสดงวิธีทำให้ดูนะคะ เราจะได้ผลหารออกมาเท่ากับ 72 ชั่วโมงนะคะ แสดงว่าบ้านหนึ่งหลังใช้เวลาทาสีกี่ชั่วโมง 72 ชั่วโมงนะ คราวนี้จบขั้นที่1 มาเริ่มต่อที่ขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2เนี่ยบ้านแต่ละหลังเนี่ยใช้เวลาทาสีกี่วันคะ 12 วันเนาะตามโจทย์กำหนดให้ เพราะฉะนั้นช่างทาสีต้องใช้เวลาทาสีบ้านวันละ ถ้าเราอยากทราบว่ากี่ชั่วโมงเราก็เอา 72 หาร 12 ใช่ไหมคะโอ้อันนี้ตัวหารเป็น 12 ง่ายมากเลยนะ นักเรียนท่องสูตรคูณแม่ 12 ก็ได้นะคะ นักเรียนจะเจอกับ 12 คูณ 6 ได้ 72 เพราะฉะนั้นช่างทาสีเนี่ยต้องใช้เวลาทาสีบ้านวันละ 6 ชั่วโมง เราก็ได้คำตอบครบทั้ง 2 ขั้นตอนแล้ว แล้วก็ครบทุกคำถามที่โจทย์ถามแล้วด้วย เราก็จะมาสรุปตอบนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือใช้เวลาทาสีบ้านเฉลี่ยหลังละ 72 ชั่วโมง และต้องทาสีบ้านวันละ 6 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ อย่าลืมนะคะว่าข้อนี้เราทำทั้งหมด 2 ขั้นตอน เราก็จะต้องตรวจสอบคำตอบของทั้ง 2 ขั้นตอนเนาะ ขั้นตอนแรกผลหารคือ 72 นะคะ 72 คูณกับตัวหารก็คือ 3 นะ ได้ 216 เท่ากับตัวตั้งเลยคำตอบของเราถูกต้อง และในขั้นตอนที่ 2 นะคะ ผลหารของเราก็คือ 6 ส่วนตัวหารของเราคือ 12 นะคะ 6 คูณ 12 นะคะ ได้ 72 เท่ากับตัวตั้งพอดีเลย แสดงว่าคำตอบของเราก็ถูกต้องแล้วนะคะ สำหรับคาบนี้เนาะ คุณแนนได้พาทำโจทย์ทั้งหมด 2 ข้อเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเป็น 2 ข้อที่นักเรียนได้ฝึกทำแบบเต็มที่มาก เพราะว่าเราได้ฝึกวิเคราะห์โจทย์ทั้ง 4 ขั้นตอนเนาะ ได้วาดแผนภาพ ได้แก้ปัญหา ได้ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ พอถึงจุดนี้เนี่ยคุณแนนเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าโจทย์แบบนี้นะต้องเป็นการหาร เพราะว่าเราก็จะเจอคำที่มันบ่งบอกถึงการหารอยู่ใช่ไหมคะ นั่นก็คือคำที่มันบ่งบอกว่าแบ่งออกเป็นกลุ่มนะ แล้วก็ต้องเป็นกลุ่มละเท่าๆกันด้วยนะคะทำไมคุณแอนถึงต้องเน้นย้ำคำพวกนี้ เดี๋ยวทุกคนต้องติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคาบนี้คุณแอนฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่คาบหน้านะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education